เราจะไปกันที่คำถามว่ากันด้วยเรื่องฝีดาษลิง
ฝีดาษลิงตกลงยังไงเนี่ยตกลงความชัดเจนเจอหรือยัง
หมายถึงเจอหนุ่มไนจีเรียใช่ไหมครับเจอละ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 
หนุ่มไนจีเรียเจอ แต่เชื้อเนี่ยเจอในบ้านเราหรือยังมาตั้งแต่เมื่อไหร่อืม
เจอเชื้อในบ้านเราแล้วหรือยังเจอแล้วครับเจอแล้วครับคำถามก็คือ
ไม่ อืม เจอตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมก็งงกับคุณแมวสาวเนี่ย
เออ
ผมก็งงกับคุณเนี่ย
อืม
คำถามก็คือว่าหนุ่มไนจีเรียเนี่ย มัน เอาเชื้อฝีดาษลิงมาจากไหนมันติดมาจากไหน
ติดมาจากไหนอืม
เรื่องของเรื่องที่ต้องตั้งคำถามกันอย่างนี้ เป็นชาวต่างชาติก็จริง
ค่ะ
มาจากไนจีเรียก็จริง
ใช่ค่ะ
แต่ข้อมูลที่สอบทานและก็ยืนยันกันแล้วก็คือ ไอ้หนุ่มไนจีเรียคนเนี้ย
ค่ะ
มันเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปีที่แล้วนี่ อืม
ถูกต้อง
ปีที่แล้วนะไม่ใช่หกห้าปีนี้นะปีที่แล้ว
เข้ามาทางสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
จากนั้นก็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 ต่อเครื่องขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ อืม
ไปอยู่เชียงใหม่ไปอยู่ตรงไหนไปอยู่กี่วันไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะแล้วมาภูเก็ตเมื่อไหร่เนี่ยอืม
ไม่มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจน จากเชียงใหม่บินเข้าภูเก็ตตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่มีข้อมูล
เออแล้ว
ระหว่างทางจากเชียงใหม่ก่อนจะเข้าภูเก็ตแวะที่ไหนมาก่อนแวะกรุงเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปไหนมาบ้าง เออหรือไปตลอนตลอนที่ไหนมาหรือเปล่าออกนอกประเทศไปแล้วกลับมาใหม่เปล่าไม่มีใครรู้ชัดเจนเลยนะคะณตอนนี้
ปรากฏว่ามารู้ตัวว่าติดฝีดาษลิงในจังหวะที่เข้ามาพักอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
มาภูเก็ตไปหาหมอไงอืม
ในจังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีนี้มันก็สงสัยนะ
อืม
ถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ย ดูระยะฟักตัวของฝีดาษลิงเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่าต้องติดฝีดาษลิงจากในประเทศนี่แหละ
เออเพราะเขาอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาหกสี่เนี่ยเขาอยู่ประเทศไทยไง แล้วไปเจอตอนที่เขาไปตรวจไปพบแพทย์เนี่ยสิบหกกรกฎาคมหกห้าคือปีนี้อืม
เรื่องนี้มีสามประเด็น
ใช่ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งไอ้หนุ่มไนจีเรียคนนี้มันเข้าประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เออ
นับถึงวันที่เข้ามาพักที่ภูเก็ตและตรวจเจอเชื้อฝีดาษลิง นับจำนวนเดือนเราจะพบว่า overstay
ค่ะ
overstay ก็คืออยู่ประเทศไทยเกินกำหนด
เกินกำหนดอืม
ระบบของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมันไม่ alert มันไม่เตือนมันไม่บอกมันไม่ส่งสัญญาณอะไรหรืออย่างไร
เอออันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้นะอันนี้เป็นระบบสำคัญที่เราจะต้องมีการตรวจสอบนะระบบในการเตือน
ตั้งไว้เป็นคำถาม ตั้งไว้เป็นคำถาม คำถามที่สองคำถามที่สอง
อืม อืม
เมื่อเข้าประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่
ค่ะ
แล้วมาเจอเชื้อในจังหวะที่ แวบเข้าภูเก็ตก็ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ดูจากระยะฟักตัวของเชื้อฝีดาษลิงคำถามก็คือไอ้หนุ่มไนจีเรียมันติดเชื้อมาจากไหน
เออมันติดมา
ติดจากในประเทศเรานี่หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าติดจากในประเทศของเราเนี่ยติดจากใคร
ต้องตามหาให้ได้นะติดจากใครเนี่ยเออ
ติดจากใคร ไม่ใช่ สารวนอยู่กับการควานหาตัวคนที่ไปสัมผัสสัมพันธ์กับไอ้หนุ่มไนจีเรีย
อืม
สำคัญที่สุดไอ้ไนจีเรียคนนี้มันติดมาจากไหน
ต้องหาให้ได้ก่อนต้นตอเพื่อที่เราจะได้ไปควานแล้วไปควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ว่ามันจำกัดวงแคบอยู่แค่ไหนได้แค่ไหน
คำถามที่สาม
อืม
จากภูเก็ตเตลิดเปิดเปิงออกไปทางภาคตะวันออกแวะเวียนเข้าไปที่จันทบุรีหรือเปล่าไปกันที่อรัญญประเทศแล้วก็ทะลุเข้าเขตเขมร
ค่ะ ค่ะ สระแก้ว อืม
ทะลุเข้าเขตเขมรไปโผล่อีกทีกรุงพนมเปญ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะภาคตะวันออก
หลายจังหวัดนะ
ตลาดกลางพลอยอย่างเช่นจันทบุรีมันมีชุมชน คนผิวดำอยู่แถวนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ตลาดกลางพลอยแถวแถวจันทบุรีเนี่ย จะมีคนผิวดำเนี่ยเอาพลอยดิบมาซื้อๆขายๆกันเยอะมากเลย
แลกเปลี่ยนซื้อขายกันไง เป็นตลาด
เข้ามาอยู่ตรงนั้นอยู่กันเป็นดงอยู่กันเป็นชุมชนอยู่กันเป็นย่านเลย
กลุ่มใหญ่เลยแหละ อืม
แสดงว่าไอ้หนุ่มไนจีเรียคนนี้ถ้ามันสามารถที่จะหนีออกนอกประเทศทางด้านภาคตะวันออก
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีความสัมพันธ์กับชุมชนคนผิวดำแถวๆจันทบุรีหรือเปล่า
อืม ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้
ตั้งเป็นข้อสังเกต
ใช่ค่ะ ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เผื่อจะได้สืบเสาะ
ตั้งเป็นข้อสังเกตถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะ มีความน่าจะเป็น
คำถามยิ่งมีคำถามว่าไอ้เชื้อฝีดาษลิง ติดมาจากไหนกันแน่วะเนี่ย
นี่ไง เพราะเขาเข้ามาตั้งแต่ตุลาหกสี่นะ ไม่ใช่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่างที่เข้าใจกันในตอนแรก อืม
สรุปนะ กระบวนการสอบสวนโรคสรุปสรุปอีกที ระบบ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมัน alert หรือไม่ชาวต่างชาติที่เข้ามาแบบ
ครับ อยู่เกินกำหนดอะ
แบบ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  overstay ประมาณนั้นนั่นนะครับ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญที่สุดไอ้หมอเนี่ยผมสังหรณ์มันเข้าออกประเทศไทยน่าจะหลายรอบ
เออ
และน่าจะก่อนตุลาหกสี่ด้วยซ้ำไป
ใช่ ต้องไปตรวจสอบ
และน่าจะรู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดีค่อนข้างดี
ในหลายพื้นที่ ใช่ อืม
และน่าจะมีความเชื่อมโยงกับชุมชนคนผิวดำ ในในในจุดต่างๆอย่างเช่น ดงตลาดกลางค้าพลอยดิบแถวๆจันทบุรี
จันทบุรีอืม
อ่ะตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่ออีกทียังมืดเชื้อฝีดาษลิงมาจากไหน
เออ จุดเริ่มต้นมาจากไหนนะคะ ยังต้องตามควานหากันอยู่นะคะ ความจริงในข้อนี้ค่ะ